รับลูกเซปัตตะกร้อนะฮะ ไม่เลวทีเดียวนะโอเคแล้วทำไม reading เก่งปานนี้อ่ะ
คือตอนแรกอ่านไปแล้ว
ก่อนก่อนไปเรียนก่อนไปเรียนอาจารย์เธอพอจำได้ไหมครั้งแรก reading ตัวเองได้เท่าไหร่เหลือยี่สิบแปด
ได้ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่ก็ค่อนข้างไม่สูงมากนะยี่สิบเก้านี่สุดๆแล้วใช่ไหมฮะหนูอ่านแล้วมีภาพไหมถามจริง
ต้องสร้างตลอดเลยค่ะ
ได้ยินนะนะตั้งแต่ listening comprehension กับเอ่อกับอะไรครับเอ่อ listening comprehension กับ reading ที่อาจารย์บอกเนี่ยจะรู้เรื่องต้องมีอะไรภาพแล้วดู confirm อาจารย์ไหมถามจริง
Confirm ค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ร้อยให้ร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
มาแรงไปตบมือหน่อยครับ case ที่สะใจอาจารย์มากเลยต้องมีภาพใช่ไหมไม่มีภาพมันทันไหมถามจริงถ้าไม่มีภาพอ่านทันไหมถ้าไม่มีภาพ
หลุดเลยค่ะ
หลุดเลยแล้วแต่ลึกๆก็คือ vocab ต้องน่าจะใช้ได้จริงไหมใช้ได้ไหม vocab
จากเล่มอาจารย์นะคะ
ได้กี่กี่เปอร์เซ็นต์ประมาณ
ท่องได้ใช่ปะคะน่าจะ
ตอนสอบ ถึงเก้าสิบไหม
ถึงค่ะ
ตบมือหน่อยครับถึงเก้าสิบวิริเยนะทุกขมเจติคนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรพวเลยนั่นหมายความว่าตอนที่อาจารย์พูดปุ๊บเนี่ยหนูหนูมีภาพไหมเวลาสอน มี
สสร้างตามค่ะ
ตามหมดแล้วก็มีมีมีศัพท์นี่ง่ายไหมตอนก่อนสอบนี่รู้สึกว่า comfortable กับศัพท์ก่อนไหม
ต้อง comfortable ก่อนค่ะ
เสาวรินทร์นี่ชัดมากคือนะครับก่อนรบต้องพร้อมทุกสิ่งอย่างสัตราวุธเนี่ยกลยุทธ์ต่างๆนะท่วงท่าทุเอ่อวางแผนต่างได้หมดเลยนะครับข้อภาพรวมทั้งหมดเต็มครับเอ่อ TOEFL คณิตได้คะแนนกี่คะแนนครับ
สองร้อยเจ็ดสิบสามค่ะ
เท่ากับกี่คะแนนครับ
หกร้อยสี่สิบสี่ค่ะ
ตบมือหน่อยครับหกร้อยสี่สิบสี่ Have you heard that นะขึ้นแบบสุดๆแล้วขึ้นมาทั้งหมดกี่คะแนนประมาณ
หกสิบกว่าคะแนน
ตบมือครั้งหนึ่งครับหกสิบกว่าที่เป็นไปไม่ได้นะในระยะเวลาเพียงกี่เดือน หกเจ็ด เดือนประมาณ
ประมาณเจ็ดเดือนค่ะ
ตบมือให้ดรบุญครับเปิดตบก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าตบทำไม พอแล้ว thank you ตาม Princeton อะไร อี ที เอส ก็บอกเนี่ยคะแนนคนเราเนี่ยภายในปีหนึ่งขึ้นได้อย่างต่ำอย่างมากสุด สิบถึงสามสิบ อย่างมากไม่เกิน สามสิบ นี่คือตามตามหลักนั้นแต่ว่าคนไทยเก่งสรุปหนูจะมีอะไรพูดบ้างไม่เกี่ยวกับอาจารย์บุญชัยอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเพิ่งก่อนพูดเกี่ยวกับอาจารย์เนี่ยสองอันก่อนก็คือจะมีวิธีการแนะนำเพื่อนฝูงนิดนึงสักสามข้อสั้นๆจากจาก heart นะฮะว่าจะทำไงจึงประสบความสำเร็จเพราะการที่มาพูดวันนี้จริงๆไม่ได้มารับเช็คสังเกตมาเขาเขาอยากพูดอยากจะครับให้กำลังใจนะทุกคนทุกรูปแบบใช่ไหมสามข้อเนี่ยอยากจะแนะนำเพื่อนฝูงเรานิดนึงนะให้เป็น วิทยาทานธรรมทานนิดนึงนะฮะ อะไรบ้างสามข้อ
ก็ก่อนอื่นก็ต้อง ก่อนอื่นก็ต้องสร้างแรงบันดาลใจในการที่จะทำอะไรสักอย่างก่อนนะคะทำให้เราแบบอยากทำ นะคะข้อที่หนึ่งแล้วก็
ต้องสร้างให้ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ข้อที่สองก็คือ
อันที่อันที่หนึ่งก็คือถ้าฟังแค่ ถ้าถ้าฟังอาจารย์อย่างหนึ่งพอสร้างไหวไหม
สุดๆเลยค่ะ
โอเคนะครับ thank you นะเออจะทำงานที่นี่ไหม ต่อนะข้อสอง
<laughs> โอเคข้อสองก็คือ
ดีมาก
ต้องสวดชินบัญชรคือคือมันมันไม่ได้บังคับแต่ว่ามันจะ
มาแล้ว
Amazing เองอะค่ะแบบว่า
นี่
คือตอนแรกก็คือฟังฟังดูแล้วก็เอ๊ะทำไมอาจารย์ชักชวนให้สวดจังมันต้องมีอะไรแน่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ลองไปสวด
Amazing ก่อนหน้านั้นยังไม่เคยสวดเหรอ ก่อนที่มาเรียนอาจารย์
สวดมนต์ธรรมดาค่ะ
อ่า very interesting อะต่อ
แล้วพอมาสวดก็เอ๊ะรู้สึกว่าจิตเรานิ่งมากขึ้นแล้วก็
อืม
รู้สึกว่ามันคิดอะไรแบบ
ชัด
ชัดเป็นภาพแล้วก็
เป็นภาพ
มากขึ้นนะคะ
สรุปว่าก่อนหน้านั้นก็คงมีภาพนิดนึงแต่หลังจากนั้นภาพมันชัดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แปลกไหมเวลาภาพชัด แย่งกันบ้างอะนะ Life is a struggle โอเค
แปลกแปลกที่ทำไมชินบัญชรถึงถึง Amazing ขนาดนี้
Thank you นะอันที่สาม
ข้อที่สามก็คือต้องอาจจะมีความเพียรอาจจะต้องมีใจรักในในสิ่งที่เรากำลังทำเช่นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะ มันทำให้เรานั่นมากขึ้น
แล้วสมมุติถ้าบางคนเขาไม่เคยเฉยๆภาษาอังกฤษมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแต่ถ้า case ที่ก่อนสอบก็ถ้าว่ารักภาษาอังกฤษในระดับหนึ่งแล้วโอเคแล้วถ้าสมมติเขายังไม่มีความฉันทะในภาษาอังกฤษเนี่ยจะจะสร้างขึ้นมายังไงจะปลูกขึ้นมายังไงสมมติ
ก็ต้องคิดว่าอย่างหนูหนูคิดว่าอีกหน่อยภาษาอังกฤษต้องมันจะสำคัญกับชีวิตเรามากแล้วเราเราอิจฉาคนที่เขาพูดแบบปรื้อปรื้อปรื้ออะไรเงี้ยค่ะอยากพูดให้เป็นอย่างเขาบ้าง
ต้อง อืม ดีมากเลยไปเปลี่ยนวิกฤตเป็นอะไรโอกาสฮะโอเคและอันสุดท้ายนะฮะก่อนรับเช็คของอาจารย์นะฮะเราอยากรู้ว่าอะไรครับจะพูดอะไรเกี่ยวกับอาจารย์บุญชัยบ้างโอเคอาจารย์ตั้งใจฟังนะหนูรู้อาจารย์อยากจะฟังอะไรนะ
ก็จะบอกว่าได้
มีมีทิชชู่ไหม
มีเสื้อ
เสื้อเข็มมานะเอาดูต่อ
ก็จะบอกว่า ขอบคุณอาจารย์ค่ะเพราะว่าได้แรงบันดาลใจมาจากอาจารย์เต็มๆเลยคือก่อนหน้านี้ก็อยากไปเมืองนอกแต่พอมานั่งเนี่ยก้นเป็นไฟเลยค่ะต้องไปให้ได้
โอเค very good.
<laughs> แล้วก็อาจารย์สูงกว่าที่คิดไว้ เพราะ <laughs> สูง สูงหล่อ
Thank you. Thank you very much. That's a compliment. I'm looking forward to hearing. <laughs> Okay, in this regard, ในนามนี้ในการนี้ในนามของท่านประธานกรรมการบริหารบริการใหญ่ Fast English กับผมขอมอบนะครับ เช็คของขวัญเล็กๆน้อยๆนะฮะให้กับครับคุณเสาวรินทร์ไว้เพื่อเป็นสิริและมงคลนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเป็น token of success เป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จนะฮะแล้วก็ขอให้ครับจิตดีจิตที่มีกุศล จิตที่มุ่งมั่นเนี่ยดลบันดาลให้หนูเข้ามหาวิทยาลัยที่พึงประสงค์นะฮะมีความสุขทุกวินาทีในสหรัฐอเมริกา แล้วก็ที่สำคัญก็คือขอมีปัญญาญาณเนี่ยมองสิ่งต่างๆทะลุทะลวงหมดเลย แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สำเร็จสมตามความปรารถนาทุกประการตบมือดังๆให้คุณเสาวรินทร์อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมาก โชคดีนะ Thank you Thank you very much โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับเอ่อ เอาเอาเดี๋ยวจะมีใบประกาศฮะคุณสวรินทร์ชมอาจารย์อาจารย์ตื่นเต้นไปหมดแล้วมือเย็นไปหมดเลยโอเคในการนี้อาจารย์ก็ขอมอบนะครับ Certificate of Proof เนี่ยจากท่านกรรมการบริหารผู้จัดการใหญ่นะครับตบมือให้คุณสวรินทร์ครั้งหนึ่งครับ Thank you. Bye bye. Okay, that's another case, success case.